อยู่ห้องเนี้ยเด็กเก่งอยู่ห้องนี้ การศึกษาเด็กอ่อนอยู่ห้องเนี้ยเด็กเก่งอยู่ห้องนี้ การศึกษาบอกว่าผมโง่ ผมบอกว่าเนี่ยถึงผมเรียนไม่เก่ง ผมมีความสามารถด้านนี้นะแต่คนก็จะบอกกับผมว่าแล้วไงอ่ะ แต่เกรดคุณน้อยคุณก็ยังเป็นเด็กโง่อยู่ดี ถูกไหมครับ ผมอ่านใน Facebook มาผมคิดได้ว่าถ้าการศึกษาเป็นดินและเด็กเป็นต้นไม้ เด็กแต่ละคนเป็นต้นไม้ต่างกันอยู่แล้วครับทุกคนรู้ในนี้ทุกคนรู้ว่าต้นไม้โตในดินที่ต่างกัน ดอกบัวก็ต้องโตในดินที่อุ้มน้ำ ตะบองเพชรต้องโตในดินทรายต้นข้าวโตได้3ดินก็จริง แต่ละสายพันธุ์ของต้นข้าวมันก็ยังโตในดินที่ต่างกันแต่ทำไมการศึกษาไทยยังใช้ระบบเดียวในการตัดสินว่าเด็กคนหนึ่งโง่หรือฉลาดวัดเขาที่เกรดมันผิดมากหรอครับที่ตะบองเพชรต้นหนึ่งไม่สามารถโตในดินเหนียวได้
กับน้องกำลังจะพูดถึง ความโอกาสทางการศึกษาหรือความเสมอภาคของการจัดการศึกษาของประเทศไทย ซึ่งการจัดศึกษาประเทศไทยในยุคเก่าเนี่ยเราจะยังถือยุคเก่ายุคเก่าเนี่ย การจัดเรียนการศึกษาเนี่ยเพื่อจะให้ทุกคนเรียนเพื่อจะเป็นเจ้านายคนหรือเป็นคนรวยหรือประมาณนั้นหรือเป็นรับราชการเป็นหลัก การจัดการศึกษาวัตถุประสงค์เพื่อสนองรัฐก็คือหาคนเพื่อมีความรู้ความสามารถ ไปเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นตำรวจทหารหรือเป็นอะไรเป็นหมออะไรประมาณนั้นนั่นคือยุค 1G 2G 3G พอมาถึงยุคนี้เห็นไหมน้องๆจะเห็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นความรู้เกิดที่วัดเห็นไหม เกิดที่วัดพอวัดเข้ามาก็เกิดที่โรงเรียน ผ่านวัดมาก็จะผ่านระบบโรงเรียนซึ่งยุค 3G เนี่ยโรงเรียนเจริญก้าวหน้ามาก พอหลังวันที่ 19 ธันวาคม 2019 เป็นต้นมาหลังโควิดก็คือมีการ disrupt การระบบการศึกษาแบบ 3G ก็คือเรียนแล้วในระบบโรงเรียนมันใช้ไม่ได้ตอนนี้มันเข้าสู่ระบบ AI ตอนนั้นครูสมัยก่อนก็คือที่วัดครู สมัยยุค 3G ก็คือโรงเรียนหรือสถาบัน ตั้งห้องแอร์สวยๆอาจารย์ผูกเนคไท เสนอความรู้ดีๆนั่นคือภาพพจน์ของความรู้ในความรู้ในยุค 3G พอมายุคนี้คนที่จะเป็นครูเราคือ AI แพลตฟอร์มเห็นไหมมันเป็นแพลตฟอร์มอันควอนตัมเข้ามาแล้วยุคต่อไปนี้ทุกคน จะต้องทำอย่างไรเราจึงจะ เรียนรู้การเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่จะเป็นครูของเราก็เห็นไหม Google AI เนี่ยเข้ามาไลน์ก็เรียกว่าให้ความรู้กับเรามากมาย วันนี้เราจะก้าวพ้นมันได้อย่างไรแล้วคุณจะใช้อะไรใช้กฎเกณฑ์เดิมหรือใช้วิธีการเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้โอกาสสูง วันนี้เราจะหาทางออกให้กับ ประเทศไทยหรือกับชาวโลก สิ่งที่คุณ จะต้อง เลือกเรียนสิ่งที่ทุกคนจะรู้ก่อนเลือกเรียนอันดับหนึ่งคุณต้องรู้ว่าโมเดลนี้คือแพลตฟอร์ม โมเดล DNA ของคุณนะคือใคร นี่คือสำคัญมากเพราะนั้นคุณมีโอกาสสูงจะตกงานมีโอกาสสูงจะเรียนแล้วความรู้วิชาการหมดอายุ หนึ่งต้องรู้ก่อนหนึ่งต้องรู้ว่าคุณคือโมเดลอะไรเนี่ยสองรู้ว่ามิติเวลาที่เราจะไปเรียนเนี่ยเป็นมิติที่ fake news เป็นมิติที่ถูกหลอกไหมหรือเรียนไปแล้วใช้ไม่ได้เรียนแล้วใช้ไม่ได้นี่คือสำคัญ วันนี้สถาบัน Pojacademy เรามีเครื่องมือให้คุณไปค้นหา โมเดลค้นหามิติเวลาในการเลือกเรียนให้ถูกไปที่เว็บไซต์ Education 108 สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้เราจะนำเสนอเครื่องมือแนะแนวการเรียนแนวใหม่ยุค 5G และยุค ปัจจุบัน ว่าการเรียนยุคมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นหลักการเลือกเรียนในยุคนี้เราต้องใช้ระบบเรียกว่า ด้วยกฎโมเดล เป็นยุคใหม่ของการเลือกเรียนให้ตรงกับโมเดลถือว่าเรื่องสำคัญถือว่าเป็นแพลตฟอร์ม สถาบัน Pojacademy เรานำเสนอขั้นตอน 1 ให้เลือกโมเดลให้ตรงกับตัว 2 ให้เลือกมิติเวลา 3 ให้เลือก สภาพิจารณาจากพ่อแม่ตระกูล และเครื่องมือก็มีขบวนการ ซึ่งเรามีเครื่องมือ 3 อย่างมี Test Evaluate และก็ Training ซึ่งขบวนการเหล่านี้เรานำไปสู่ขั้นตอน หรือนำเสนอบนแพลตฟอร์มเว็บไซต์ Pojacademy ซึ่งน้องๆคนไหนที่ สนใจลองเข้าไปในเว็บไซต์ Pojacademy และค้นหา กฎโมเดลและกฎมิติเวลาในการเลือกเรียนของน้องๆให้ถูกต้อง นี่คือมิติใหม่ของ